สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาปลูกสะระแหน่นะคะ ปลูกอยู่ในกระถางนะคะทำยังไงให้สะระแหน่ของเราเป็นพุ่มสวยนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการปลูกแบบง่ายๆกันเลย ก่อนอื่นนะคะยายปางก็จะมาตัดสะระแหน่นะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีสะระแหน่แบบนี้นะคะ เราซื้อมาจากตลาดก็ได้ค่ะ เรา เราก็เลือกสะระแหน่ให้สดนะคะ แล้วก็ใหม่ด้วยค่ะ ปางก็ตัดพอได้แล้วนะคะ มาดูดินค่ะ ดินก็จะเป็นดินร่วนซุยเนาะ ท่านผู้ชมใช้ดินถุงก็ได้นะคะ ดินก้ามปู ดินขุยไผ่ได้หมดเลยค่ะ ปลูกได้ทุกสภาพดินนะคะ ยายปางก็จะใช้ ดินก้ามปูนะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ มีปุ๋ยคอกเนาะ ส่วนกาบมะพร้าวสับอะค่ะ แช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนก่อน ดินสามส่วนนะคะยายปางก็เทลงไป เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวสับนะคะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ เอามาผสมเลย เพราะว่ากาบมะพร้าวสับเนาะ จะทำให้ดินของเราโป่งร่วนซุยด้วยนะคะ ดินจะไม่แน่นนะคะ เวลาเรารดน้ำไปเนาะ เราเสร็จแล้วนะคะยายปางก็จะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางอีกครั้งค่ะ เราก็ใช้ดินของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ ก่อนปลูกนะคะยายปางก็จะใช้น้ำรดให้ดินชุ่มก่อนค่ะ สะระแหน่ของเราที่เราเตรียมไว้นะคะยายปานก็เด็ดใบล่างออกนะคะ เราจะใช้ สามสี่ ยอดก็ได้นะคะ จุ่มๆกันแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาเสียบลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ เราก็ปลูกแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าสะระแหน่ที่แตกยอดออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพุ่มสวย ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ รากก็ติดดีก็แตกยอดแล้วค่ะ เราก็กดดินให้แน่นก่อนนะคะ พอกดดินให้แน่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำลดอีกครั้งค่ะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสะระแหน่ของเราประมาณสองอาทิตย์เนาะก็ติด แล้วค่ะ กระถางนี้นะคะที่ยายปานปลูกเอาไว้เนาะแตกยอดเต็มกระถางเลย นะคะ จุ่มๆแบบนี้เหมือนกันเลย ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกสะระแหน่ในกระถางเนี่ยค่ะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าเราตัดยอดมา ปักชำเอาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะสะระแหน่เนาะ เราก็ปลูกไว้เรื่อยๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ